ลดต้นแขน ลดต้นขาในคลิปเดียวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีท่าออกกำลังกายที่เป็นท่า combo นะคะ ทุกท่าเนี่ยคุณจะได้กระชับต้นแขนแล้วก็ต้นขาไปในท่าเดียวนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะด้วย ไม่ใช้อุปกรณ์ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกของเรานะคะ เราจะยกมือเป็นตัว L นะคะ พร้อมกับเตะขาไปข้างๆนะคะ ทรงตัวดีๆค่ะท่านี้ทุกครั้งที่เรายกขึ้นนะคะ หายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ค่อยๆทำค่ะ ท่าละ 40 วินาที พัก 10 วินาทีนะคะ โอเค ต่อไปสลับข้างนะคะ เมื่อกี้ฝั่งนี้ยกเนาะ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ ยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ลง ไป คลิปนี้ประหยัดเวลามากเลยนะคะ เพราะว่าเราโฟกัส 2 ส่วนในคลิปเดียวนะคะ ต่อไปซูโม่ยกแขน sumo squat นะคะ ก้าวขาออกไปวางเท้าเป็น 45 องศานะคะ เปิดปลายเท้าค่ะ ลงไปเสร็จปุ๊บนะคะ ยกมือขึ้น ขึ้น ยกมือ ต่อไปเป็นท่า curtsy lunge นะคะ curtsy lunge เนี่ยคือเวลาเราถอยไปด้านหลังนะคะ ให้เราปล่อยหมัดมาด้านหน้านะคะ ฟึบ แล้วก็กลับมา ทำทีละข้างค่ะ หายใจออกตอนชกค่ะ ต่อไปสลับข้างนะคะ พร้อม ไป โอเคท่าต่อไปนะคะจะคล้ายๆท่าแรกแต่ว่าเราจะชกขึ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ เพิ่มความยากขึ้นด้วยการเขย่งเท้าได้นะคะ เขย่งเท้าเนี่ยเราได้บริหารกล้ามเนื้อน่องไปด้วย ต่อไปสลับข้าง เขย่งเท้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความท้าทายกับเรานะคะ โอเคค่ะ ต่อไป เป็นท่า lunge นะคะ พร้อมกับ สะบัดแขนออกข้างๆนะคะ เมื่อยสุดๆเลย ต่อไปสลับข้างนะคะถ้าลองสุดท้ายค่ะ ต่อไปนะคะ ทำท่า reverse lunge นะคะ ยกแขนขึ้น ท่าสุดท้ายแล้ว เรียก energy กลับมา พลังสุดท้ายใช้ให้หมด โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเราในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็รู้สึกว่าแขนเมื่อยขาเมื่อยนะคะ ถ้าไหวต่อรอบ2เลยค่ะ